คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้ก็มีแนวทางในการเสี่ยงโชคงวด1 มีนาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับก็เป็นเลขหางประทัดหลวงพ่อสมหวังครับหนุ่มใหญ่หายจากโรคร้ายหลังมาขอพรหลวงพ่อสมหวังขนแห้ว1 ตันมาแก้บนพร้อมประทัด 10,000 นัด ไม่ลืมส่องเลขเด็ดเตรียมนำไปลุ้นงวด 1 มีนาคม 2564 ที่วัดกลางบางพระหรือว่าหลวงพ่อสมหวังตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนายอธิพงศ์ศักดีอายุ 40 ปีได้นำพืชมงคลสมหวังหรือว่าแห้วต้มสุก1 ตันหรือ 1,000 กิโลบายสีปากชามจำนวน 19 คู่ประทัดจำนวน 10,000 นัดมาแก้บนองค์หลวงพ่อสมหวังโดยจัดวางใส่ถาดตั้งถวายเต็มลานหน้าองค์หลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางสาธุชนที่เดินทางมากราบไหว้โดยมีพระครูสนีสุตากรเจ้าอาวาสและพราหมณ์หลวงประกอบพิธีแก้บนในครั้งนี้จากการสอบถามนายอธิพงษ์เผยว่าตนประกอบอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรก่อนหน้านี้มีความทุกข์ใจเป็นอย่างมากเนื่องจากเป็นโรคเกี่ยวกับระบบปัสสาวะอักเสบขั้นรุนแรงมานานกว่า 10 ปีและรักษาหลายโรงพยาบาลก็รักษาไม่หายโดยแพทย์ลงความเห็นว่าต้องผ่าตัดและอาจต้องหิ้วถุงปัสสาวะไปตลอดทำให้ตกใจมากเกิดความเครียดกลัวจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงเมื่อเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมาจึงได้เดินทางมากราบไหว้หลวงพ่อสมหวังอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อสมหวังโดยอธิษฐานขอให้หายจากโรคนี้และจะนำพืชมงคลสมหวังจำนวน1 ตันมาทำการแก้บนถวายอย่างยิ่งใหญ่ จนกระทั่ง 3 เดือนต่อมาแพทย์ที่ทำการรักษาและนัดไปตรวจดูอาการซึ่งแพทย์เมื่อตรวจแล้วต่างแปลกใจเอ็กซเรย์ถึง2 ครั้งไม่พบนิ่วที่ติดข้างท่อปัสสาวะและแจ้งผลมาว่าหายขาดเนื่องจากตรวจสอบแล้วไม่พบและเท่าที่ตนสังเกตหลังจากมาอธิษฐานหลวงพ่อสมหวังแล้วอาการบาดเจ็บก็ลดลงเรื่อยๆเมื่อแพทย์แจ้งหายถึงกับดีอกดีใจบอกภรรยาเชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังนั้นมาให้พรตามที่ขอและได้บอกภรรยาว่าจะนำแห้วสมหวังมาแก้บนตามที่สัญญาไว้ตรงนี้หลังจากเสร็จพิธีแล้วก่อนที่นำประทัดไปจุดนั้นได้ยกมืออธิษฐานขอหลวงพ่อสมหวังขอโชคลาภไปด้วยพร้อมกับบนบานว่าหากมีโชคลาภอีกครั้งจะนำแห้วหรือว่าสมหวังที่องค์หลวงพ่อสมหวังชอบมาถวายแก้บนอีก5 ตันจากนั้นก็จุดประทัดเพื่อเอาเลขหางประทัดไปเสี่ยงโชคได้เลขหางประทัดได้แก่ 72948 พร้อมกับนำมาโชว์ให้ดูก่อนที่จะเดินไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคต่อไปในงวด 1 มีนาคม 2564 นี้ครับ เลขหางประทัดหลวงพ่อสมหวังครับ สมหวังจริงๆครับ ขอพรอะไรก็ได้นะครับ ทางนี้ก็นำพืชมงคลสมหวังมาถวายหลวงพ่อสมหวัง 1 ตันครับ และได้เลขโชคเลขชัยหางประทัดที่ได้อธิษฐานไว้ครับ ได้แก่เลข 72948 ครับ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีชัยในวันที่ 1 มีนาคม 2564 ทุกทุกท่าน ทุกๆคนรักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ